กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้กะสนางกะมาแต่ตลาดอยู่ทางไทยพ่อแม่พี่น้องไปขายไข่มดแดงกันเลย ซื้ออันกุ้งซื้อหมึกมาตำหยังตำทะเล <laughs> ชนะชนางก็โอ้ยลงหนาลงหนา <laughs> ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องตำทะเลพ่อแม่พี่น้องตำแห้งแล้วเด้อนี่มามาพ่อแม่พี่น้องมากินแซ่บๆนำสาวนางเด้อ
สบายดี
โดยเออยำมาลูก มาแซ่บๆเอากินนะแม่
เอากินนะ
มาแซ่บๆนำสาวนางเด้อพ่อแม่พี่น้องขอโทษขออภัยเด้อสาวนางขอ
จกก่อนบู
เอา <laughs> เอามือ <laughs> สาวนางใส่ไม่ถูกยากพ่อแม่พี่น้องจะเอามือจับเอา
บ่ถนัด
มันนั่นแหละมันบ่ถนัดนั่นแหละเพราะว่า <laughs> บ่ค่อยใช้สาวนางก็เลยสิเอามือจับเอาพ่อแม่พี่น้อง ค่ะฮ้อนแดดดึกโทษ มามาแซ่บๆนำสาวนางพ่อแม่พี่น้อง เด้เจ้ากระตงใส่ถ้วย อืมตรงใส่ถ้วยนี่ละนี่นี่ตรงเออใส่ลูก ใส่ลูกใส่ลูก นี่ ก็ใส่มือคักๆบาด ปิดน้ำมันไปพุ่นเบิด น้ำมันอยู่ทางพุ่นเบิด
เอ๊ะ
อือฮึ พากันเอามือจับรถได้พ่อแม่พี่น้อง อือฮึ เจ็บ นางที่จะนอนกับไปตลาดเมื่อไหร่กัน ตื่นแต่ ตีหนึ่ง ไปตลาดบัดอะไรกันนะ แซ่บบ่ อยากนอนกินไปสิแล้วมันชื่นแต่นอน จะบ่ใช่บ่ เอื้อยกับอาม่ากะอาม่าอันเดียว อืมตัวดิบก็มี ตีงแห้ง ตัวดิบก็มีพ่อแม่พี่น้อง อ่ะยำอันนี้ นางก็
มันคือเงียบนะ
เอาคลิปลงหลายมื้อแล้วพ่อแม่พี่น้อง ถ้าแต่ไปเยี่ยมแดง เมื่อไปถ่ายคลิป มันบ่คมไปเลยจะคันลวก ใส่ชงมือ อย่างเงี้ย อืมอืม มันมีนะ มีไข่อีกนะ ซื้อไข่มา
ลมพัด อืม
อ่ะให้เจ้า
Thank you.
กินบ่ไข่ แซ่บกินยำเลย ละก็อยู่ทางข้าง อืมเผ็ดเนาะ ไข่บ่มีรส น่ะ ใส่มะเขือคือใส่สามหมากสี่หมากสี่หมาก เผ็ดแท้ ต้องไปกินมะผัง อืมมันบ่ขม
เสียงดูด
ผักคะ ดูตัวแล้ว ไม่ได้ใช้มือ แขกน้อยไปหัวสนาง เผ็ดบะ
อืม
แซ่บค่ะ บ่แม่นไข่ลูกได้เลย อืม อืม โย่ มันเหม็นไข่นี่บ่ <laughs>
มีเนี่ยที่เที่ยว เงินที่เขียวไหมนะ <laughs> เขียวดำ
ไป
นี่
อืม เปื่อย
อืมอืมอืม
<coughs> ดัดเทชชูมาให้ก่อนนะ อืม อืม อ่ะ เผ็ดประมาณนี้ เผ็ดแห้ง กินข้าวพร้อม
นี่
กิน
คนท้อง
กินแล้วแหละมันมันเผ็ดกินแล้วไหมล่ะนี่กับไข่
บ่ต้องกินข้าว
ไม่ค่ะ
กับกุ้งก็ได้ปลาหมึก
ข้อยบ่อยากเข้า
กินบ่จะ กินบ่
ไม่ยัง ข้าวฮะ
อืม แม่น
เออเนาะ
เจ้าบ่กินบ่ล่ะ
อืม
คนท้องนะ
อืมเบิกขวแมงจังเนาะ อืม
เผ็ดค่ะ
มาเฮือนเป็นบ้าน เฮ้ย อืม อืมเสียงจัง ไข่ก็ กินดิบกินชุกแซ่บกว่าฮะมันบ่ขม ผักหลายๆ ชิมปากก่อนเนาะ อือฮึ อ่าขอโทษขออภัยด้วยพ่อแม่พี่น้องมันเผ็ด จะกูบ่กินกับใคร เฮ็ดหยัง
กินน้ำ
มึงกินบ่ไข่
โอ้เผ็ด
เผ็ดอีหลี
เผ็ดเนาะ
<laughs> หายแล้ว
เอาเปล่าข้าวปุ้น
อืม
เช้าอีบ่กระปุ่น
บอกว่า อิหยัง
เอาอย่างโอเค เผ็ด
แขกน้อยเพื่อน้ำ
เผ็ด
เหาะเพิ่นเผ็ดพ่อแม่พี่น้อง จะนั่งสิขอโตไปกินกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง มันเผ็ดแห้ง ไข่ในเบิดละเลย รุดแล้ว
อือหือ
อืมเผ็ดแห้งพ่อแม่พี่น้อง อ้า โอ้ สามคนแม่
อ่าตัวจริง
สามคนแม่ลูกกินเพราะว่าอันจะนางซื้อมา ต่อเท่าไหรก็สองห้าบาท ต่อสองห้าบาท อืม มาเพชรติดเลย ต่อหนึ่งสองห้าบาทเลื่อนหน่อยหนึ่ง แซ่บแห้งกระปุนมาแต่พังใจมันเจนน้อย อืม เห็นไหม <laughs> สนางเพชรเว้าก็บ่อยากได้ <laughs> สำหรับคลิปนี้กะสาวนางก็อยากมาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งให้ เอฟ ซี หลายๆคนเบิ่ง ว่า สาวนางเป็นจังไดคือบ่ได้เอาคลิปลงหลายมื้อแล้วพ่อแม่พี่น้องสาวนางก็ ก็คือว่าแหละคนผู้เดียวเนาะสาวนางก็บ่ค่อยไปถ่ายคลิปเพราะว่าสาวนางไปหาเยี่ยมบ่แดงพอได้เงินพ่อแม่พี่น้องไปขายอยู่ตลาดนัดอยู่พังไทยพู้นแหละ ก็ได้ก็บ่หลายดอกสี่สาห้าร้อยนี่แหละมันหักดีกว่าอยู่ซื่อๆความรายได้ของชาวนางมันก็บ่มีพ่อแม่พี่น้องก็หาไปชาวนางก็เลยบ่ได้เอาคลิปลงมื้อนี้ก็เลยมา ตำทะเล มาสู่ลูกกินพ่อแม่พี่น้องมีกุ้งมีหมึกมีกระปู แล้วก็ข้าวปุ้น เว้าบ่เป็นดอกภาษาไทย <laughs> เอาสำหรับคลิปคลิปนี้ชาวนางก็สิฝากทางพ่อใหญ่ใจดีแม่ใหญ่ใจดีทุกๆท่านเนาะ บ่ว่าอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศที่เขารับชมและติดตามคลิปของชาวนาง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกำลังใจให้ชาวนางเนี่ยเด้อพ่อแม่พี่น้องก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามให้ชาวนางให้ชาวนางได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ชาวนางก็สิจบไว้ส่ำนี้ก็ถ้าติดตามอีกคลิปหน้า ว่าชาวนางสิไปทางใดมาทางใดชาวนางก็สิถ่ายพี่น้องเบิ่งคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งลูกสาวอ้วนแฮงกว่าแม่ <laughs> ตัวใดชาวนางเว้าผิดชาวนางก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ชาวนางกับลูก สิลาไปแล้ว ก็สบายดี
สบายดี
บ๊ายบาย